ขอเสียงชาวมาราธอนกันหน่อยครับ เกมนี้คือ MarathonB เป็นเกมแนว NFT ที่เราเนี่ยสามารถวิ่งนะครับบนโลกเสมือนจริง หรือบนโลกจริงนั่นแหละครับ ไม่ใช่บนโลกเสมือนโลกจริงนะ โดยการสวมรองเท้า NFT ที่อยู่ในแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ได้สวมจริงนะ สวมในจินตนาการ เกมนี้เนี่ยก็จะเล่นคล้ายๆกับเกมชื่อดังครับ อยู่บน chain Solana เนาะแต่นี้อยู่บน chain BSC ซึ่งตัวเกมครับสามารถดาวน์โหลดบน Android ได้แล้ว แต่บน iOS เนี่ยอาจจะต้องรออัปเดตกันก่อนนะ วิธีการเล่นเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่ติดตั้งแอปพลิเคชัน แล้วก็ซื้อ NFT เพื่อเป็นเจ้าของรองเท้า 1 คู่ แล้วก็ทำการย้ายไปนะครับ เพื่อเล่นบนแอปพลิเคชัน แล้วก็กดเล่นอย่างรวดเร็ว ก็จะได้รับเหรียญกลับมาครับ อันนี้จะเป็นส่วนหน้าตาของ UI ต้องบอกเลยครับ มีความสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเลย นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในเกมนะแอดได้ทำการทดสอบแล้วนะครับ ตอนนี้เขาเปิดทดสอบกันอยู่ สามารถเข้าไป test กันได้ อันนี้จะเป็นส่วนของโทเค็นนะครับ ก็คือ MRT นะ ไม่ใช่รถไฟนะ <laughs> ไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับ แต่ว่าเป็นตัวคอนเซปต์ของตัวเหรียญนะอ่ะแล้วก็นี่จะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ ที่มีคนติดตามแล้วก็มีระยะเวลาที่เขาเนี่ยมีการเก็บสถิติมาแล้ว ส่วนแผนงานนะครับของเกมเนี่ยก็สามารถมาไล่ดูได้เลยครับว่ามี roadmap อะไรบ้างแล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของสมาชิกในทีม อาจจะเป็นหน้าการ์ตูนนะครับ ดีน้ำมันหน่อยๆ ก็ พอได้แหละครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว test ครับ ซึ่งเราสามารถทำการเลือกรองเท้าอันไหนก็ได้ครับ เพราะว่ามันยังให้ฟรีอยู่เนาะในการ test ซึ่งก็จะมี market ให้เราดูครับว่ารองเท้าในแต่ละแบบเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ครับว่าเป็นรองเท้าแนววิ่ง แนวจ็อกกิ้ง หรือว่าเป็นแนวแบบเดินธรรมดา อันนี้จะเป็นค่าพลังครับ เราสามารถดูได้แล้วก็ในส่วนของ rune เนี่ยเราก็สามารถทำการตีบวก หรือว่าเอามารวมกันได้เหมือนกันครับ เพื่อเพิ่มค่าสถานะต่างๆ ให้กับรองเท้าของเราเนี่ยจะได้ earn มากขึ้นครับเช็คประวัติได้ด้วยนะว่าเราเนี่ยมีการวิ่งไปเท่าไหร่
เราสามารถ
แล้วก็ตัวคะแนนเนี่ยที่เราได้แล้วก็จำนวนของตัวเหรียญที่เรา earn ออกมา ในส่วนนี้ครับก็จะเป็นการวิ่ง test นะครับแอดก็จะทำการวิ่ง test ละ อ่ะเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราวิ่งเนี่ยตามกิโลที่เขาบอกครับ มันจะมีบอกอยู่ว่าเราเนี่ยควรวิ่งเท่าไหร่ พอเราวิ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็กดจบครับ มันก็จะนับชั่วโมง เวลาจำนวนเหรียญทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับ พลังงานก็จะลดลงไปก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของภาพรวมนะ เรามาดูโหมดเกมครับ โหมดโซโล่เนี่ยก็คือเราเล่นปกตินั่นแหละ ก็คือมีรองเท้า NFT 1 คู่ แล้วก็ทำการวิ่งนะครับเพื่อเก็บแต้มหรือเก็บเหรียญ โหมดมาราธอน โหมดนี้เนี่ยก็คือคุณต้องใช้ระยะเวลาการวิ่งเนี่ยสักพักหนึ่งก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าสุขภาพแล้วก็ร่างกายของเราเนี่ย fit and firm นะครับแข็งแรงพร้อมที่จะประจนภัยในโหมดนี้ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยเราก็จะได้รับนะครับเพิ่มขึ้น 30%เมื่อเทียบกับโหมดแบบ run แบบโซโล่นะครับก็คืออัตราการเพิ่ม drop ของตัวหินนะครับที่เอามาเสริมคุณภาพของรองเท้าเนี่ยของคุณให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น รางวัลก็ได้เยอะแถมได้เหรียญ เหรียญเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดี แล้วก็สามารถ ทำงานเป็นทีม หมายถึงว่าแข่งกันแบบเป็นทีมได้ด้วย เพื่อมาทำการวิ่งหรือว่าสร้างชุมชน แล้วก็ไปสร้างความสัมพันธ์ <laughs> แบบใกล้ชิดด้วยกัน นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของรองเท้านะครับ NFT จะมีแยกอะไรบ้างก็คือ 1 ความเร็ว โชคดี ความอดทน พลังงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนต่างๆนะครับที่ว่าเอ้ยรองเท้าแต่ละอันเนี่ยมันจะ earn ได้เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของเหรียญนี่เราก็สามารถดูลำดับได้เลยนะ เริ่มต้นขั้นสูง มืออาชีพนะครับ แล้วก็สูงสุด ถ้าเกิดว่ารองเท้าที่แจกเนี่ยจะเป็นรองเท้านี้เลยนะครับ ก็คือรองเท้าเริ่มต้นนะ และนี่ก็จะเป็นคุณสมบัติของรองเท้าผ้าใบนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะอันนี้ก็เป็นระดับ การสุ่มแล้วก็เลเวล ตัวหินนะก็มาเพิ่มค่าสถานะต่างๆครับทำให้เราเนี่ยสามารถ earn เหรียญได้มากยิ่งขึ้น และนี่ก็จะเป็นส่วนของรองเท้าผ้าใบต่างๆนะครับ พลังงาน เนี่ยก็คือเราจะมีมานาทั้งหมด 6 เม็ดแล้วก็ใช้ระยะเวลา 24 ชั่วโมงต่อ 6 ก็คือเป็น 24 แล้วก็เอามาหารครับ ก็จะได้ทั้งหมด 4 ชั่วโมงต่อการฟื้นฟู 1 มานา แล้วก็อันนี้จะเป็นภารกิจนะครับ ก็จะมีเป็นรายเดือนประจำสัปดาห์ แล้วก็ภารกิจรายเดือน อันนี้น่าจะเขียนซ้ำต้องเป็นรายวันนะครับ รายวันรายเดือนรายสัปดาห์ มีระบบป้องกันการโกงครับ ก็คือ GPS ติดตามการเคลื่อนไหว มีเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว อัตราการเต้นของหัวใจ ผ่านโทรศัพท์ คือเราอาจจะต้องใส่นาฬิกาด้วยนะ มันถึงจะตรวจจับได้เนาะ ไม่มีระบบค่าน้ำมันนะครับ มีระบบ ภาษี อะไรบ้างครับ ก็มีเช่ารองเท้า รองเท้าผ้าใบแบบมิ้นท์แล้วก็เสียครับ ค่าธรรมเนียมจากการซื้อขายในตลาด กลาง มีระบบเช่าด้วยนะ เดี๋ยวจะมาด้วยครับ แล้วก็มีการ staking เดิมพันต่างๆนะครับ การแบ่งปันเพื่อนเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ระบบกลุ่ม อันนี้ก็ยังไม่มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของโทเค็นมีการแบ่งยังไงบ้างครับ การซื้อเนี่ยเราจะเสียศูนย์นะ แต่ว่าการขายเราจะเสียทั้งหมด 4% แล้วนี่ก็จะเป็นอุปทานและรายได้นะครับ มีอะไรบ้าง อันนี้เขาก็บอกมานะครับ คือเราก็ต้องอัปเกรดเนาะ มีการซื้อหินนู่นนี่นั่นนะครับ รวมอัปเกรดต่างๆก็ว่าไป แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีเรื่องของความปลอดภัยหรือว่าไอตัวที่เขาเนี่ยไป qualify ไว้เนาะ อาจจะต้องรอ อัปเดตอีกทีหนึ่ง มันก็เป็น Metaverse อยู่แล้วนี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกมก็เจอกันคลิปหน้านะครับ